สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนหุ้นอเมริกานะครับ เมื่อวานนะฮะหุ้นอันดับค้าปลีกเกี่ยวกับของตกแต่งบ้านแล้วก็ซ่อมแซมบ้านนะครับ อย่าง Home Depot นะฮะร่วงลงมากว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเกิดอะไรกันขึ้นนะฮะกับหุ้นใหญ่ขนาดนี้นะฮะทั้งๆที่เพิ่งประกาศไตรมาสออกมานะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาเช็คไตรมาสก็จะทราบได้แล้วครับว่ามันเป็นเพราะไตรมาสที่ออกมานั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ออกมานะครับ มีปัจจัยลบเพิ่มขึ้นครับ หุ้นอันดับหนึ่งอย่าง Home Depot ครับโดนเหมือนกันนะฮะไม่รอดครับไม่รอด ไตรมาสที่เพิ่งประกาศมาครับ มีชนะอยู่แค่อย่างเดียวฮะ ชนะ Wall Street ก็คือ อี พี เอส ครับกำไรต่อหุ้นที่เกินความคาดหวังไว้ได้นะครับ นอกจากนั้นก็ต้องบอกว่าลดลงทุกอย่างนะฮะ ทุกอย่างจริงใช้คำพูดนี้ได้เลยนะครับ ดู revenue นะครับ ลบ สี่จุดหนึ่ง นะครับ เมื่อเปรียบเทียบรายปีนะครับ ยอดขายเปรียบเทียบก็ลดนะฮะ ยอดขายเปรียบเทียบที่อเมริกาก็ลดลงนะครับ รวมถึงนอกจากนี้นะฮะ อัตราส่วนกำไรจากการดำเนินงานนะฮะ หลายๆอย่างเนี่ยลดลงนะฮะ ทั้งหมดเลยกว่าที่คาดไว้นะครับก็ตอนนี้นะฮะทางด้านรองประธานครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายอาวุโสทางด้านการเงินเนี่ยนะฮะก็ออกมาบอกเลยครับว่าตอนนี้นะฮะ Home Depot นั้นกำลังเผชิญปัจจัยลบอยู่ สอง อย่างเต็มๆนะฮะที่เป็นปัจจัยหลักนะครับ อย่างแรกเลยก็คือกำลังซื้อแหละครับกำลังซื้อตอนนี้ต้องบอกว่าลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ พฤติกรรมของผู้บริโภคนั้นเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จากที่เคยจับจ่ายใช้สอยแบบไม่ต้องคิดมากนะฮะตอนนี้ก็คิดเยอะขึ้นแล้วจริงๆนะครับ จากที่อะไรที่เคยเสียเล็กๆน้อยๆนะฮะรีบไปหาซื้อเลยนะครับ บึ่งรถไปที่ Home Depot ครับ สาขาใกล้บ้านซื้อมาเลยนะครับ ตอนนี้คือเสียเล็กๆน้อยๆนะครับ อะไรทนได้ก็ทนไปก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีนะฮะ recession จะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ คนก็คิดเยอะขึ้นนะฮะ อย่างที่บอกแล้วครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ก็เป็นปัจจัยทางด้านที่เขาเรียกว่าควบคุมไม่ได้ดีกว่าฮะ คือปัจจัยทางด้านภูมิอากาศนะครับ ทีนี้ผมเคยบอกกับเพื่อนๆนะครับ ตอนไลฟ์นะครับว่าตอนนี้อากาศที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยนะฮะ เออ มันเริ่มที่จะแบบเปลี่ยนแปลงไปกว่าปีที่แล้วนะฮะ ปีนี้ก็หนาวขึ้นนะครับ ก็ถ้าเรามาดูในส่วนของที่เขาบอกรายละเอียดไว้นะฮะ นี่นะครับ จะมีรายละเอียดตรงนี้ครับ เขาบอกว่า lumber เนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นไม้นะครับ อุปทานนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญกับ Home Depot เลยนะครับ ถึงแม้ว่าบริษัทนี้นะครับจะเติบโตฮะ เติบใหญ่มาจากแอตแลนตานะครับ แต่เขาก็มีคลังนะครับ แล้วก็มีจุดยุทธศาสตร์ในการที่จะผลิตไม้นะครับ อยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียนั่นเองนะครับ แคลิฟอร์เนียนั้นป่าไม้นั้นเยอะมากนะครับ แล้วก็ภูมิประเทศมันสามารถทำให้ผลิตได้ด้วยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับภูมิอากาศมันเริ่มส่งผลนะฮะไปกว่าที่คาดไว้นะ มันไม่สามารถ control ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเนี่ยที่รัฐแคลิฟอร์เนียตอนนี้เนี่ยมี Impact เลยนะฮะ แล้วก็ทำให้เป็น negative factor เลยครับ during quarter นะฮะระหว่างไตรมาสนี่แหละนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้นะฮะสองปัจจัยหลักๆสรุปได้เลยคือกำลังซื้อที่อ่อนลงอย่างชัดเจนนะครับ อย่างที่สองคือปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะฮะกับการที่เกี่ยวกับเรื่องไม้เนี่ยเรื่องฟืนเนี่ยนะฮะที่จะต้องเอาไปขายนะครับ เอาไปทำอะไรต่อยอดอีกได้หลายอย่างนะครับ เอาไปสร้างในส่วนของวัสดุต่อไปอีกหลาย product line นะครับนี่ฮะมันเริ่มที่จะอะไรเข้ามาเยอะมากขึ้นเลยนะฮะสำหรับ Home Depot นะครับแล้วก็ไม่สงสัยเลยว่าทำไมช่วงนี้ครับราคานั้นรูดลงได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ที่หุ้นลดลงมากว่า สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็นี่แหละครับว่า Raise Guidance นะฮะปรับการคาดหวังนั้นลดลงไปนะครับก็ไม่สามารถที่จะปรับอะไรได้สูงๆนะฮะก็ต้องดูด้วยครับว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้างนะครับและก็ที่นักลงทุนเห็นว่าสำคัญมากๆครับคือการปรับลดกำไรต่อหุ้นนะนี่ถือว่าที่สุดของที่สุดแล้วครับปรับลดลงไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับน่านี่นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้หุ้น Home Depot นะครับหลังจากที่ไตรมาสออกมาก็คือคนเทขายนะครับโชคดีว่าตอนหลังๆนี้มีแรงช้อนซื้อกันเข้ามาบ้างนะครับทำให้ปรับปิดตลาดไปเนี่ยลดลงไป สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าก็มีแรงซื้อเข้ามาแล้วนะครับก่อนที่จะเปิดตลาดตอนนี้นะฮะเช็คล่าสุดแต่ผมก็คิดว่าหุ้นก็แกร่งพอสมควรนะครับเนี่ยถ้ามันชนะแค่ อี พี เอส นะฮะแต่อย่างอื่นเนี่ยลดลงทุกอย่างเลยนะครับมีปัจจัยเพิ่มมากขึ้นนะครับปรับคาดการลงนะฮะจริงๆมันน่าจะโดนกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่านะก็เห็นความแกร่งพอสมควรกับหุ้นแบบนี้นะฮะอันดับหนึ่งค้าปลีกอุปกรณ์ตกแต่งบ้านซ่อมแซมบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าทำไมนั้นนักลงทุนถึงไม่ได้เทขายหุ้น Home Depot ออกไปแบบกระหน่ำนะแบบเทกระจาดแบบหนีตายแบบไม่อยู่แล้วนะครับถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับนี่คือผลงานเฉพาะ quarter หนึ่งนะฮะของ Home Depot ตั้งแต่ปีวิกฤตหนักๆนะฮะ Hamburger Crisis เมื่อปี สองพันแปด นะครับลงมาถึงปัจจุบันนะฮะเฉพาะ quarter แรกมีอยู่แค่ครั้งเดียวนะฮะก่อนที่จะเป็นปัจจุบันนะครับที่ยอดขายนั้นลดลงไปนะครับผ่านมากี่วิกฤตครับ Home Depot สามารถต้านทานได้หมดครับยอดโตทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับมีแต่แค่ไตรมาสนี้แหละครับที่มันไม่ไหวจริงๆนะฮะแต่ก็ไม่ได้ลดลงไประดับแบบโอ้โหสามสิบสาม สามสิบสี่นะฮะจากสามสิบแปดนั้นลดลงมาแค่สามสิบเจ็ดเท่านั้นเองนะครับอ่าก็นักลงทุนก็ยังมองครับว่าผลงานกว่าทศวรรษนะฮะนี่เกินกว่าสิบปีนะครับก็เขาก็ต้านทานมาหลายวิกฤตแล้วนะฮะก็คงมีบ้างแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่า Home Depot นั้นจะสามารถทำไตรมาสได้เกินสามสิบแปดนะครับในท้ายที่สุดนะครับแม้จะต้องใช้เวลาก็ตามนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายไตรมาสให้ได้พิสูจน์กันนะครับว่าวิกฤตรอบนี้เนี่ยจะถือว่าหนักนะฮะจะสามารถทนทานได้แค่ไหนและจะกลับมาได้เร็วแค่ไหนนะครับเอาละครับมาดูราคาหุ้น Home Depot กันหน่อยนะครับตัวย่อ เอช ดี นะฮะตอนนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบสองเหรียญต่อหุ้นนะครับนี่ฮะเมื่อวานลดลงไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่านี่ครับแรงซื้อเข้ามาแล้วครับ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่มันน่าสนใจนะครับเพื่อนๆคือตอนนี้เนี่ย forward พี อี ของ Home Depot นะครับลดลงมาต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมนี้แล้วนะฮะอยู่ที่ สิบแปด เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งครับก็คือ yield ฮะโอ้โหในฐานะที่เก็บหุ้น Home Depot มานานนะครับหายากเหมือนกันนะครับที่จะเกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ถือว่าใกล้แล้วนะฮะ สองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะครับในส่วนของราคานะครับเก็บระยะยาวของ Home Depot ผมไม่ค่อยห่วงนะครับเพราะว่าเป็นหุ้นที่จำเป็นแล้วก็เป็นหุ้นที่มีผู้ใช้บริการเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับระดับไตรมาสนี่เป็นหมื่นล้านนะฮะต่อไตรมาสนะครับก็คาดว่าราคานั้นเขาจะขึ้นไปได้เรื่อยๆนะฮะผมจะเน้นในส่วนของปันผลด้วยนะครับว่าแข็งแกร่งพอที่จะสามารถเก็บยาวยันเกษียณได้หรือเปล่านะครับต้องเช็คล่าสุดกันหน่อยนะตอนนี้ มาครับ ไปเช็คล่าสุดกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเข้าแก๊ปมากๆนะครับสำหรับสายปันผลออมยาว และเป็นสายปันผลเติบโตนะครับ Growth Dividend Investing นะฮะ Payout Ratio ครับค่อนข้าง safe มากครับ ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอยู่ที่ สามสิบห้า เท่านั้นเองครับ แล้วก็ที่ ห้า ปีเฉลี่ยการเติบโตของปันผลนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆครับ อยู่ที่ สิบหก ครับ นี่ถือว่าเป็นอันดับ top ๆนะฮะของตลาดเลยนะครับ แล้วก็นี่ก็สำคัญเช่นกันครับ มีการปรับขึ้นปันผลมา สิบสาม ปีติดกันเข้าไปแล้วนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับ ก็ปันผลถ้าดูจากตรงนี้นะฮะ จ่ายเป็นรายไตรมาสทุกอย่างเนี่ย ก็คือยังสามารถที่จะฝากความหวังในเรื่องของปันผลได้นะครับหาปันผลเติบโตระดับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ยิวเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่ามีน้อยนะฮะ ไม่ได้มีเยอะมากเลยนะครับในตลาดนะฮะ ไปดูผลงานกันครับว่า Home Depot นั้นสามารถชนะตลาดได้หรือเปล่านะครับ ก็เนี่ยเปรียบเทียบ สิบ ปีล่าสุดนะครับ Home Depot นั้นสามารถชนะตลาดไปได้นะครับ ก็คือผลงาน สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลาดนั้นคือ สองศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ก็ชนะตลาดไปได้อย่างสบายนะครับ ในส่วนของผลตอบแทนรวมนะครับ ก็คือเก็บระยะยาวไปเรื่อยๆนะครับ ทุนนี้ก็จะทำงานของเขาเองนะครับทีนี้เนี่ยเราไปดูในส่วนของราคาดีกว่าครับว่าเรานักลงทุนระยะยาว ดี ซี เอ เนี่ยจะเข้าลงทุนหุ้น Home Depot เนี่ยตอนไหนดีราคาไหนดีนะครับมาครับ Trading View ครับ โปรแกรมนี้เลยนะฮะ ใครที่เพิ่งเห็นโปรแกรมนี้ครั้งแรกนะครับ อยากรู้ว่าเซตค่ายังไงดูยังไงนะครับ Search นะฮะที่ช่องผมครับว่า ดี ซี เอ นะครับ แล้วก็ดูครับว่าคลิปที่มันมีต่อท้ายว่า part หนึ่งกับ part สองนะฮะ ดูได้เลยครับ จะสามารถเซตค่าแล้วก็เข้าใจนะครับว่ากำลังพูดถึงอะไรนะครับ อ่ะเรามาดูดีกว่าครับว่าหุ้นนี้นะอันดับหนึ่งค้าปลีกซ่อมแซมตกแต่งบ้านเนี่ยนะฮะจะเข้าเก็บที่เท่าไหร่ดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าเก็บณตอนนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าราคาเนี่ยเป็นราคาที่เท่ากับเมื่อประมาณที่เพื่อนๆพลาดไปเมื่อตอนปลายมีนานะครับ หรือพลาดไปช่วงประมาณเดือนตุลานะครับ หรือว่าเป็นครั้งถึงสองครั้งแรกนะครับ ที่ราคาลงมานะฮะ เมื่อตอนเดือนพฤษภาแล้วก็กรกฎานะครับ ประมาณนี้นะฮะ คือเข้าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับเพื่อนๆเพิ่งเข้าลงทุนเมื่อครั้งแรกเลยนะฮะ ที่ลงมาเมื่อตอนพฤษภานะครับ ก่อนที่มันจะพีคเงินเฟ้อที่จุดนี้นะครับ ทีนี้นะครับหุ้นนี้นะผมให้แค่เออสองไม้เท่านั้นเองนะฮะ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าทะลุลงมาค่อยว่ากันนะครับ คือไม้แรกนะครับที่ราคานี้เลยนะฮะ หรือว่าจะรอที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ก็ได้นะครับ แต่ราคานี้ก็ไม่น่าเกลียดนะฮะ ห่างกันไม่กี่ดอลลาร์แค่นั้นเองนะครับ และไม้ที่สองครับก็รอที่ประมาณสัก สองร้อยหกสิบหกถึงสองร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่เอาจริงนะครับ ผมคิดว่านะฮะหุ้นระดับนี้ไม่น่าจะทะลุไม้ที่สองไปได้นะครับ เหตุผลที่จะสามารถทะลุไม้ที่สองได้นะครับ ก็คือไตรมาสสอง ไตรมาสสาม อะไรประมาณนี้นะฮะ จะต้องต่ำกว่าที่คาดการไว้เยอะๆนะครับ หรือปัจจัยทางด้านภูมิอากาศนะฮะ แย่มากไม่สามารถที่จะผลิตไม้ได้แบบเยอะเท่าที่กำหนดไว้ได้นะครับ แล้วก็อาจจะมี recession เข้ามานะฮะ ทำให้แบบกำลังซื้อยิ่งโดนกดลงไปอีกนะครับ รวมถึงว่า การคาดการเงินเฟ้อที่ผิดพลาดอะไรประมาณนี้นะฮะทุกๆอย่างจะเข้ามาทำให้ Home Depot นั้นร่วงลงไปทะลุตรงนี้นะฮะถึงจะเป็นไปได้นะครับแต่ถ้ายังเป็นทรายที่ประมาณนี้นะฮะไตรมาสที่สองนะครับอาจจะ in line นะครับไตรมาสที่สามอาจจะกระเตื้องขึ้นมานะครับปรับลดเงินเฟ้อนะครับอาจจะมีการชะลอภูมิอากาศเนี่ยดีขึ้นนะครับสามารถผลิตไม้ได้ง่ายขึ้นนะฮะอันนี้เนี่ยถ้าเป็นประมาณนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะทะลุนะครับก็เลยให้ที่ หนึ่งถึงสอง ไม้นะครับประมาณนี้ไปก่อนนะครับถ้าทะลุมาก็ค่อยว่าค่อยดูกันอีกทีนะครับเอาปัจจัยมาพิจารณากันอีกทีนะครับก็สรุปนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับผมยังมองว่าหุ้น เอช ดี นะ Home Depot นี้เป็นหุ้นที่จะสามารถเก็บระยะยาวได้จริงๆนะครับเพราะว่าจากที่เคยบอกเพื่อนๆครับประสบการณ์ในการใช้บริการมานะครับแล้วก็เป็นลูกค้าประจำด้วยเนี่ยนะครับยังไม่เคยเห็นเออห้างหรือ store นี้นะฮะว่างเลยนะครับมีคนเข้าออกอยู่ตลอดครับแล้วก็สินค้าเยอะมากนะครับสาขากระจายได้เยอะจริงๆนะครับก็ยังมองเป็นอะไรที่ธุรกิจเก็บยาวไปได้เรื่อยๆนะครับยอดขายก็โตตลอดนะครับก็เป็นตามวิกฤตเศรษฐกิจนะฮะกำลังซื้ออ่อนลงนะฮะแล้วก็ปัจจัยลบทุกอย่างที่บอกมานะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าสมควรที่จะเก็บหุ้นนี้หรือเปล่านะครับชอบหุ้นนี้หรือเปล่านะฮะแล้วก็มองในระยะยาวตรงกันหรือเปล่านะครับอ่าก็บอกเป็นไกด์นะครับว่าราคาที่เท่าไหร่ดีนะครับแล้วก็รวมถึงทิศทางอนาคตนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ